สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกสู่ทุกคนทุกรุ่นทุกเยาว์ บรรยากาศ ฝั่ง sweden มานั่งเฝ้านั่งท่าพ่อใหญ่จ้าพาพ่อใหญ่มา โรงพยาบาลอืม มาตรวจร่างกาย ปวดแขน ยังบ่ออกมาเลยหิวข้าวละจ้าพี่น้องคะบรรยากาศแดดแสงแดด จ้าแสงตะเวนจ้า แดดงามงามพี่น้องคะนะ นั่งฟิงแดดกันเด้อจ้าเด้อนี่มาจ้า นั่งฟิงแดด เมือง sweden อืม อืม ฟังทางนั้นก็ บรรยากาศ ท้องฟ้างาม ดูนะอ่า สวย แดดอ่อนๆมาฟิงแดดมานั่งฟิงแดดนำกันจ้า ตาก็ยิ่งงี้ <laughs> บ่แม่นแดดร้อนเด้อจ้าแดดหนาว <laughs> เอ้ย อันนี้โรงพยาบาล อยู่ในตัวเมืองจ้าโรงพยาบาลในเมืองตัวข่อยอยู่เด้อพี่น้อง โรงพยาบาล ใหญ่ นะแสงตะเวนจ้าจ้าคักจ้าเนี่ย แดดอ่อนๆ ทางพุ่นกับบ้านพักอาศัย อยู่กับมอมแอมแอมอยู่แถว นี่ละจ้าอยู่ในตัวเมือง นั่งรอวนไปจ้าอืมเฮ็ดจังไดเนาะอืม เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ซอยเหลือกันไปอยู่ดูแลกันไปนี่ละจ้า บ่เข้าไปนำเพิ่นเข้าไปก็บ่มีหยังไปนั่งซื่อๆอืม นั่งฟิงแดดข้างนอกเอาวิตามินแดดจักหน่อย เนี่ย ต้นไม้กำลังพุ่มกำลังเขียวงามสวยงามตามท้องเรื่อง ธรรมชาติสวยงามเสมอ หน้าหนาวนี่ก็มีแต่แต่ต้นไม้ มีแต่แต่กิ่งไม้ บ่มีใบเออ หน้าร้อนมันก็กลับขึ้นมาคือเก่าอันนั้นตัวต้นอัน พี่น้อง ต้นผักสะเดา ผักสะเดา มีผักมีหญ้ากินได้เบิดนี่ นี่มันนี่ อืมข้างๆเอามาแม่แม่ เดี๋ยวก็สิพาย่างไปข้างหน้าไปทางพุ่นเพื่อมีผัก ให้เก็บ ได้ผักไปกิน กับตำบักหุ่ง ผักสะเดางามงามจะเบิ่งเอาเด้อ น่ะ เป็นตาเก็บบ่จ้ะว่าอืม ว่าสิลองเอาไปกินบ่ทันได้เคยได้กินจักเทื่อเลยผักกะเดา นี่แหละเออ มาเก็บด้วยกันนะจ๊ะ เนี่ยเห็นบ่ นี่แหละ เบิ่งภาพสวยงาม เออดอกไม้ก็สวยๆเลยดอกไม้ ดอกไม้ คืนงามงามอืมเขามีสวนอืมสิพามาเบิ่งทางพี่อืมข้างๆอ้อมๆแถวโรงพยาบาล พี่ ผู้เฒ่าเพิ่นพากันมาหาหมอ เออ งามบ่จ้าพี่น้อง เมืองบ้านเขานี่งามเนาะ บรรยากาศนี่งาม บ่ฮ้อนแห้งเออ อากาศพอดีพอดี พาชมสวนดอกไม้ เนี่ยดอกไม้งาม เขาประดับประดาดีสวนเรื่องสวนหย่อมจ้าอันนี้สวนหย่อมเล็กๆน้อยๆหย่อมนิดๆน้อยๆ เฮ้ยผู้เฒ่าผู้หนุ่มเขาสิมีโต๊ะ เออพากันมานั่งพิงแดดอาบแดด น่ะ เวลาวันหยุดน่ะ เขาจัดแบบอย่างงามเลย น่ะ บ้านนี้แดดบ่แห้งแดดอ่อนๆ หาเบิ่งผักกูดเบิ่งมันสิมีบ่ผักกูดเพิ่นว่า มีอยู่แต่มันผักกูดกินบ่ได้ มันมีขน นี่จ้ะเจอแล้วอีกหนึ่งต้น น่ะมันมีขน ถ้าบ่มีเกถ้ามันบ่มีขนก็ว่าสิเก็บอยู่เด้อค่ะพี่น้อง น่ะ ก็บ่มีหยังล่ะมันก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆให้พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะเมือง sweden มันก็สิมีป่ามีอันนี้มีแต่ป่านี่ล่ะจ้าป่าเห็ดป่าหญ้าก็อีกไปอีกทางหนึ่ง หาเก็บผักเก็บหญ้าตามหัวตามสวนอันนี้ก็บ่แม่นผักที่เขากินได้บ่นี่หรือจังได บ่เคยกิน อ่ะ มันถ้าเจอผัก ผักขม อืมบางคนบางบางผักอันนี้ยอดจังสี่อันนี้เขาเจ้าก็กินได้นี่อันนี้คือ เนี่ย งามงามอืม ดอกกุหลาบป่า มันเพราะในดอกมันกำลังขึ้น กำลังงาม อืม พายางเบิ่งไปเรื่อยๆรอบๆ เบิ่งเอาเด้อค่ะ งามแห้งอืมสวยงามอืมเขาตัดหญ้าตัดหยัง อืม มันสิเก็บผักกะเดาไปซิมๆกินลองกินเบิ่ง อืมไปเก็บเอาทั้งผุนดอก อืม กล้าเก็บบ่อยู่มันดูมันคนมันผ่าน อยากอายเพิ่นเนาะ เพิ่นสิว่าเก็บใบใหม่สละ อืม หมองว่าท่านบ่มีคนทั้งพี่ มันก็บ่มีผัก อืม ถ่ายไปเรื่อยๆให้เบิ่ง <laughs> ถ่ายให้เบิ่งปลาก็เป็นบัดนี้ พี่น้องเอ้ย อืม นี่ล่ะจ้ะ เออย่างมาไกลแล้วเด้นี่อืม มันแม่นเพิ่นถ่าจังพุ่นบ่แห้งมัน อืม คลิปนี้ก็บ่มีหยังพาเลาะเบิง ภายในบริเวณพื้นที่ โรงพยาบาล อืม แต่ก็นั่งตะมอแต่แม่โรงพยาบาลนี่ก็โรงพยาบาลใหญ่ แต่ใหญ่อีหลีก็อีกเมืองเมืองหนึ่งอืมมองเขาไปผ่าตัดนี่อันนี้แค่ โรงพยาบาลผู้ป่วย ป่วยบ่แห้งบ่หนักแห้งอืมหนักแห้งเขาก็ส่งไปอีกเมืองหนึ่งจ้า อืม ท้องฟ้างามงาม อืม บ้านเมืองเขานี่เป็นตะยูแห้งเด้พี่น้อง มันงามอืม จังมันสะอาดหูสะอาดตา อืม มันบนมันบ่หนะมันเป็นเมืองหนาวแล้วมันบ่ร้อน หน้า หน้าร้อนฝั่ง sweden เขากับ พากันกินปิ้งย่าง นอกบ้านเอ้ยเขามีความสุขคือหยังเรื่องการดื่มการกิน อืม ปลอดภัย อืม บรรยากาศงาม เขาอยู่อยู่แบบเรียบเรียบอืม เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งอีกที่หนึ่งวันเนาะอืม เดี๋ยวสิพาไปเก็บไอ้ เก็บผักสะเดา เก็บจักหยอดสองหยอดก็นะ มาพี่น้องก็สิพาไปกองตุกผักกระเดา ผักกระเดา กล้าเก็บบ่เนาะ เก็บผักกระเดาคนนั้น เดี๋ยวมันอยู่ฝั่งทางพูนไปทางพุ่น ผักกระเดา สวย แถวนี้คือบ่มีหยด ผู้เฒ่ามาหาหมอ ดึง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  นี่ละจ้ะนี่ต้นย้อนกลับมาผักกระเดา เฮ็ดผักกระเดา จ้าผู้ใดกินเป็นกัน อืม อืมเขาสิจับข่อยบ่น้อมันนี่เนาะนี่นะงามงามยอดมัน ผักกระเดางามหลายงามงามงาม เก็บกันเด้อจ้าเด้อ มาจากพี่น้องมากินต่อกลับมาจากโรงพยาบาล มากินต่อก่อนสิไปเขางาน เขาเฮ็ดงานจ้า ก้อยข้าวปุ้นจ้า ก้อยข้าวปุ้นจานบักใหญ่หิวย่างจังหิวแห้ง <laughs> มากินน้ำกันได้อจ้า ก้อยข้าวปุ้นบ่มีอีหยังเนี่ย ข้าวคั่วหัวหอม หิวหิวจัด ก็ ปิ้งตับตับไก่ ของตะมูว่านจ้า มากินน้ำกันจ้ามา ผักลวก ลวกผัก กระเทียม <laughs> ฝรั่งเห็นตกใจ <laughs> ถ้วยใหญ่ สิกินเบิดบอบอยู่
Too many corn komma king.
จะคนกินนี่ว่าจันมาพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน <laughs> ก็มันหิวเนาะ
Fan vad mat Johan alltså. Du är ju pipa alltså att äta så där mycket mat.
อืม ก้อยข้าวปุ้นจ้ะก้อยข้าวปุ้น
Men sen du, du, nu du inte äter allting, du äter nitton sen tar med till jobbet va? Eller?
เอ๊ะจะอัน
Åh.
กินเบิดบอเพิ่นว่า กินบ่เบิดเธอก็ฮอไปทีมงานบอกว่าซั่น <laughs> บอกว่ากินเบิด <laughs> ต้นกระเทียม อันนี้ปลูกเองจ้า ใบก่อยใบกระเทียม อืมแซ่บๆมาจ้า มากินนำกันเด้อพี่น้อง ป้องปายทุกสู่ทุกคน อืม เสือเสือหิวมันก็บ่อดแล้วเนาะ หิวข้าวเว้ยอืม อืม
Och du, ska den ladda mer eller? Eller du har inte juice?
Jag inte använda, jag har ingen tid idag.
Nej, okej.
อืม แซ่บแซ่บอืม อันนี้ลวกผักชีล้อมตะมวนอืม เข้ากันเป็นยังอืม ก้อยข้าวปุ้นจ้าก้อยข้าวปุ้น อืม อืม ผักก็มีสำนีนะจ้า
Var kan vi move den här laddaren?
มูบยัง เอาไปตั้งไว้หันน่ะก่อนอืม
Jag ställer den här bara då.
เออ ยันยุงนำเนาะอืม
Men hade inte du en sån innan? Ska du kasta den eller?
โอ้ว่าแรงนะเซนนวีบิ๊กเอ่อ
Jaha.
โซเกต
Vem du köper den av då? Jag spelar ingen roll, det är okej.
อืม แซ่บแซ่บ อืม อันนี้ดอกผัก ดอกต้นหอม เก็บเอาน้ำหัวน้ำสวนนี่แหละจ้า พอได้กินอยู่จ้าผักช่วงนี้ อืม อาหารรสด่วน <laughs> อาหารจานด่วน อืม นี่ ซุปเปอร์เด้อจ้ะอืม แล้วจะมีน้ำปลาแดก กับผงชูรสนี่สุดยอดข้าวคั่ว หอมๆถึงลงไป แค่นี้ละจ้ะ อืม มะนาว แซ่บ อืม เอาอะไรเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม แซ่บหรออืม อืม ต้องเฝ้ากินได้ค่ะพี่น้อยจังหน่อย <coughs> ออกไปเฮ็ดงานมานี่ โอ้ยมื้อนี้บ่ได้เวียกหยังเลย
Ja, <clears throat> hejsan, det här var Roger Lönn. Jaha, jag, ja, jag heter Roger. Och jag fick ett eh, e-mail häromdagen angående att ni hade någon sån här städdag nu på måndag. Och jag har inte fått svar på det mejlet än. Jag tänker då får jag väl ta och ringa då. Jag måste försöka planera min, min, mina dagar. Ja, just det. Har jag inte kommit dit eller? Ja.
อืม
Okej. Hur, hur? Nej, men jag tänkte vi,
กิน มื้อก็อย่าว่ากัน
vi ska se om det går på.
เด้อสะ เช้ามื้อน่ะ แซ่บอืม
Jag får väl försöka leta, leta vidare här då. För, för det enda telefon, det enda telefonnummer som stod under Danser i Broby var det här numret som jag ringer på nu. Ja. Vad heter han, sa du? Henrik? Ja, okej, då får jag kan söka upp numret får jag se då.
อืม
Tack snälla för hjälpen. Tack, tack. Hej då. Ha en fortsatt trevlig dag och en trevlig helg. Vad sa du? Eh, Posse sa du? P O S S E. Ja. Ja, tack så mycket. Hej då. Hej. Hej.
เผ็ด <coughs> เผ็ดแต่ก็แซ่บ
Jag har fan ingenting. Vad fan har tagit vägen? Vet du? Åh, fan vad ont jag har. Satan.
ฝากคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อ หยุดเบิ่ง มันโดนหลายเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ อืม สวัสดีค่ะ เฮโด เฮ็ด